สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนวิชาคณิตศาสตร์ปฐมวัยนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะ หนูน้อยเก่งคณิตเพลินคิดเลขเล่มที่ห้านะคะ แบบฝึกหัดวันนี้เด็กๆมาดูเลยนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำแผ่นไหนบ้างนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็คือหน้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะจำนวนที่เท่ากัน เด็กๆมาดูคำสั่งหน้า สามสิบหก ก่อนเลยนะคะ นับภาพในกรอบที่หนึ่งและสองนะคะ แล้วเขียนตัวเลขตามจำนวนนับลงในวงกลม และกากบาททับภาพในกรอบที่สองนะคะ ให้มีจำนวนเท่ากับภาพในกรอบที่หนึ่ง แล้วเขียนจำนวนที่เหลือลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ แบบฝึกหัดก็จะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะอ่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างก่อนเลยนะคะ มีจำนวนปลาอยู่เท่าไหร่เอ่ยมานับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะมีปลาอยู่สิบตัว ก็เติมเลขสิบใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มานับภาพในกรอบที่สองดูซิมีปลากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะมีสิบสามตัวก็เติมสิบสามลงตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ค่อยมากากบาททับภาพที่เท่ากับจำนวนปลาในกรอบที่หนึ่งก็คือสิบตัวให้กากบาททับภาพปลาในกรอบที่สองอยู่สิบตัวนะคะอ้าวครบสิบหรือยังเอ่ยมานับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าให้กากบาททับภาพปลาแค่สิบตัวนะคะ แล้วก็จะเหลือจำนวนปลากี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม อ่าเหลือสามตัวก็เติมคำตอบลงตรงนี้นะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งนะคะ มานับลูกเป็ดดูสิ มีกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า มีอยู่สิบห้าตัวก็เติมหนึ่งกับห้าลงตรงนี้นะคะ คือสิบห้า อ่า มานับในกรอบที่สองดูซิมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า มีอยู่ยี่สิบตัว แล้วก็เติมยี่สิบลงตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็มากากบาท อ่า ภาพในกรอบที่สองก็คือจำนวนสิบห้าตัวนะคะ ให้กากบาททับลูกเป็ดลงตรงนี้คือสิบห้าตัวนะคะ อ่า มาดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ากากบาทแค่สิบห้าตัวนะคะ แล้วก็มานับตัวนี้ดูซิจะเหลือกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆก็เติมเลขห้าลงตรงนี้ แล้วเรานับจำนวนได้ยี่สิบแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมยี่สิบลงตรงนี้ แล้วก็มานับจำนวนนะคะ ให้ครบสิบห้าตัว แล้วก็กากบาทสิบห้าตัว หลังจากนั้นก็มานับดูซิเหลือลูกเป็ดอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าตัวใช่ไหมคะ ก็ตอบห้าลงตรงนี้นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดอีกสองข้อตรงนี้ก็ให้เด็กๆนับภาพทั้งสองกรอบเลยนะคะ โดยการดูตัวอย่างนะคะอ่าอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เขียนผลลัพธ์การบวกเพิ่มครั้งละหกลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่แปดข้อด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตัวนี้นะคะ สิบหก อ่า สิบสองบวกหกนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เขากำหนดสิบสองมาให้แล้วนับอีก ไปอีกหกครั้งนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่า ได้สิบแปดนะคะ อ่า ตัวนี้มาดูซิ สิบเก้าบวกหก อ่า เอาสิบเก้าไว้ในใจแล้วก็เอาหกขึ้นมาดูซิ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ตอบยี่สิบห้าลงตรงนี้นะคะ อ่า มาดูข้อสองดูซิ สิบห้าบวกหก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็ตอบยี่สิบเอ็ดลงตรงนี้ สองกับหนึ่งนะคะ อ่า มาดูข้อสามนะคะ ทีนี้ สิบสี่บวกหกได้เท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ ก็เขียนสองกับศูนย์ลงตรงนี้นะคะ อ่า ที่เหลืออีก อ่า สี่ข้อก็ให้เด็กๆทำเพิ่มเติมอยู่ที่บ้านของเด็กๆนะคะ นะคะ ภาพต่อเนื่องนะคะ อ่า ก็คือจับคู่ภาพชิ้นส่วนที่นำมาประกอบกันเป็นภาพที่สมบูรณ์ให้ถูกต้องนะคะ อ่า มีอยู่สามภาพด้วยกันนะคะ อ่า มาดูเลยสังเกตดูเลยนะคะ ภาพนี้ควรจะคู่กับตรงไหนเอ่ย ฝั่งขวามือของเราตรงนี้นะคะ อ่า ก็คือตรงนี้เลยก็โยงเส้นมาตรงนี้นะคะ อ่า ภาพที่สองก็คือสวนน้ำนะคะ คือสัตว์มีสัตว์ทะเลอยู่ตรงนี้ ควรจะคู่กับตรงไหนเอ่ย อ่า สัตว์ทะเลตรงไหนคะ อ่า ก็คือข้างบนตรงนี้เด็กๆก็โยงมาตรงนี้นะคะ อ่า ภาพสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสวนสัตว์นะคะ อ่า ก็คือตรงนี้นะคะ ก็โยงมานะคะ อ่า ต่อไปแบบฝึกหัดอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เขียนตัวเลขการนับเพิ่มครั้งละหนึ่งที่ต่อเนื่องการลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ แบบฝึกหัดก็จะมีอยู่เก้าข้อนะคะ เป็นการเขียนตัวเลขการนับเพิ่มครั้งละหนึ่งนะคะ เด็กๆ อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อ่า มาดูข้อหนึ่งนะคะ ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นเลขอะไรเอ่ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อสองนะคะมียี่สิบสามแล้วต่อไปเป็นเลขอะไร ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ ยี่สิบสี่ แล้วก็เลขอะไรเอ่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบแปดนะคะอ่าเด็กๆเขียนลงไปหรือยังเอ่ยที่คุณครูพาเด็กๆทำนะคะอ่าอีกห้าข้อนะคะ ให้เด็กๆดูตัวเลขแล้วก็เขียนตัวเลขการนับเพิ่มลงมาให้ถูกต้องนะคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้ก็มีอยู่สี่แผ่นด้วยกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานคุณครูด้วยนะคะเด็กๆคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็คือวิชานี้เลยนะคะ คณิตศาสตร์ปฐมวัยนะคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดทั้งหมดสี่แผ่นแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานคุณครูกันเข้ามาด้วยนะคะ